สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมก็ลืมช่องนี้ไปเลย นั่งดู YouTube ทั้งวัน ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Shadow Company นะครับ โอ้โห จำไม่พูดล่าสุดได้ไหมผมเพิ่งพูดไปว่า Shadow Company จะอัปเดต วี สอง ผมไม่ได้แตะ วี สอง ครับ ผมมาแตะอีกทีเนี่ย ประมาณทัก V V ย่อมาจากเวอร์ชันนะครับเออตกตก เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โอ้โห มันแบบข้ามมาเยอะเลยนะ พอดีช่วงนี้ปิดเทอมไง ก็เลยกะว่าจะมารีวิวให้ดู งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า อยู่ด้านฟ้า ปืนแรก ซิงเกิล ซิงเกิล ชื่ออะไรวะ ซิงเกิล น่าเป็น assault rifle ผมขอเรียกว่าซิงเกิล ห้าหนึ่งหกกันนะ เป็นปืนยาว คล้ายๆ เอ็ม สี่ เรามาดูท่าดูปืนตอนกระสุนหมดนะครับ ปืนต่อไป เอ็ม เค สิบแปด ซี คิว บี อาร์ คือคุณ Shadow Vision เขาได้เปลี่ยน texture พวกปืนให้มันเหลี่ยมๆนะ อ่า มาดูท่าดูปืนตอนกระสุนหมดนะครับ เหมือนอันแรกเลยนะครับ ปืนนะ เออ อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับ พอดีเปิดพัดลมร้อน อืม ปืนต่อไป เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม ว้าว ปืนที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยรู้จักกัน รู้จักจาก เอ เค สี่เจ็ด มาดูท่าดูปืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อู้ อาร์ พี เค สิบสอง โอ้ เอ เค บอกก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่มีตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีอะไรแปลกๆหน่อย เช่นมีโฆษณาอะไรแบบนี้ แต่ค่า เก้าสิบแปด เค อันนี้คือใช้ไม่ได้นะ มันต้องมีกระสุนก่อน มาดูของ อุ้ย มาไงเนี่ย ออกไป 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 เอาจริงนี่ไม่ใช่ Minecraft หลักนะอันนี้ผมโหลดตัวรองมา เออ นี่มันจะมีของอีกมากมายเลยนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวดีกว่า เออ ตอนนี้เอากระสุนก่อน เอ๊ะ นี่เอากระสุนก่อน เอากระสุนก่อน บอกเลยกระสุน ผมแนะนำนะ เวลาหยิบไอ้กล่องไอ้พวกนั้นขึ้นมาเนี่ย จะถือปืนขึ้นมาหยิบนะ มันไม่เหมือน Call of Duty นะครับ เออ มันเอาไว้ระเบิดด้วย มันไม่เหมือนนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันสปอย ท้ายคลิป ท้ายท้ายคลิป แอนิเมชันก็ดีอยู่ ไม่ดีอยู่อ่ะ ดีแบบโคตรดีอ่ะ เทคดู texture ดิ โคตรเจ๋ง แบบมันมันได้เท่แต่มันเท่ระเบิดอะไรประมาณนี้ อ่า ได้ของแล้วอ่ะ อ่า นี่ ดูท่า reload นะครับ โอ้ ดูท่า reload ของ เอ็ม เค สิบแปด กัน เหมือนอันแรกเลย เอ เค เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ อาร์ พี เค สิบหก เอ็ม พี เจ็ด คา เก้าแปด เค ประมาณนี้นะครับผม มาดูการดูปืนกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยมีกระสุนนะครับ ใช่ครับ น่าจะเป็นหมอดปืนที่สมจริงระดับหนึ่งเลย เยอะด้วยนะเป็นไงมีแบบ reload เสร็จมีตลับกระสุนด้านในรังเพลิงมีกระสุน เท่น่ะเท่น่ะ ใช่ เกโหตับตับเลย หลัง อาร์ พี เค สิบหก เปิดเสียงอันนี้ไม่ค่อยได้ยินเลย เอ็ม พี เจ็ด เก้าเก้าแปด เค อืมประมาณนี้นะครับ ดูลายยิงกันดีกว่านะครับผม เกลียดพูดชื่อปืนละ เวลา reload จะมีเสียงพูดแล้วนะครับ ก็ก็ ผมลืมบอกนะครับมันมี reload แบบกระสุนยังอยู่ในนี้นะครับอยู่ในลัง ส่วนวิธี reload ดูปืนเนี่ย เวลาเล็งเวลาเล็งให้กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ กดนี้เลยกดนี้เลย เวลาดูปืนก็อย่างนี้ครับ อ่าดูถ้า ตอนกระสุนยังอยู่ reload จะประมาณนี้นะครับ จะโหลดแบบเอาแม็กใหม่ใส่เข้าไปแล้วแม็กเก่าใส่ ที่เดิม เอ้ยไม่ลืมยิงไง อะไรเนี่ย จะไม่โยนแมกกาซีนออกไปนะครับ มันเปลืองกระสุนเปลืองตังค์ด้วย เกิดแม็กเสียหายขึ้นมาเสียตังค์ไฟอีก ประมาณนี้นะครับ มา ดูของแต่ละอย่างกันครับ เดี๋ยวพวกไหน มาเริ่มจาก Air Support กันดีกว่านะครับไม่ใช่ Air Support สิ Air อันนี้ Air Support อันนี้ Air Strike นะครับ Air Strike อันนี้ ยู เอ วี ออนไลน์นะนี่เป็น Support มันจะตรวจผู้เล่น โอ้ มีเสียงมันใน Call of Duty เลย เออ คือ Shadow Company นะผมมีข้อมูลมาบอกครับ Shadow Company เนี่ย คือบริษัทแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับปืนอ่ะ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับปืนอ่ะ เขามีแบบงบเยอะมากเลยครับ งบประมาณทหารเยอะของแบบเยอะสุดๆ อยู่ใน Modern Warfare น่าจะสามนะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องให้ Shadow Company เนี่ยมีทั้งแบบรถถังอะไรต่างๆ เช่น เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ อเมริกา เป็นเครื่องบิน support ที่จะให้เราเนี่ย เปิดหน้าจอแล้วเราก็จะแบบอยู่บนฟ้าบินรอบๆ แล้วก็กดยิงตุ้มตุ้มตุ้มอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมขี้เกียจพูดแล้วเราไปใช้งานต่อเลย ต่อไปนะจะเป็นซูสามสิบสี่ จะมาโจมตีนะครับ เฮ้เสกสัตว์ออกมาด้วยดีกว่า มันจะได้สนุกสนานนะ อะไรดีวะ นี่แล้วกัน วางไม่ได้ เรียบร้อย อันนั้นก็เงียบมาแล้ว เครื่องบินนะ จะประมาณนี้เลย โอ้ควันนึกว่าย่างไก่ ต่อไปนะครับ ใครเล่น เอ่อ Modern เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ Call of Duty Modern Warfare Airstrike เอ สิบ นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห เครื่องบินบินผ่านมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห บินไปแล้วครับ กลับบินบน คุยเปิดช้างแล้วมันเห็นไกลมากเลยอะ ผมเปิดสิบช้างอะ เออ แล้วก็ ลมชูชีพนะ ลมชูชีพ กระโดดมากดใช้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใช่ หยุดเกาะ ข้อนี้ จะเป็นแบบพวกเกาะนะครับ จะมีความสามารถก็คือ ช่วยฮิวบูทสาม แล้วก็ อะไรนะ ป้องกัน infinity นะครับ โอ้โห ดีจัด โอ้ถอดก่อนก็ยังไม่หาย แล้วก็นี่เลยครับโอ้กูล็อกโอ้ โอ้โห ยิง งั้น ตอนสุดท้ายผมรู้ใครยิงหัวผม ฮะ อะไรกันนี่ เออนี่คืออย่างวะ ฮะ ฮะ คืออย่างวะ คืออย่างอะ อันนี้ไม่รู้นะครับมันคืออะไร อะไรเนี่ยโหลดเอา แฟตกัน โหลดเอาเอ่อเทคเตอร์กัน มีโหลดเอาเลยเหรอ ถามว่าโหลดเอาเป็นไงมันจะเป็น AirDrop ลงมา แล้วมันก็จะมีแบบพวก ปืนต่างๆให้เราเซฟเอาไว้อะเออประมาณนั้น เออใช่นะครับเรามาแต่งปืนกันดีกว่า แต่งปืนนะครับเขาอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับ อัปเดตเก่าเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือ พวก scope เนี่ยไอ้ scope แบบ scope ใหญ่อะเดี๋ยวผมให้ดู scope ใหญ่ อ๋อกดตีกดตี โอ้ยเลเวลภาษาจีนโอ้ยจีน ทับ ถามว่าวิธีเพิ่มเลเวลเป็นไงครับ พิมพ์ทับลงไปนะครับ X P เอาเลเวลแนะนำร้อยห้าสิบ L แล้วก็ at S S นะครับแล้วก็กด เร็วคุณจะพุ่งไปแล้ว ใช่ อ่าใส่ไปใส่ไป แล้วกล้องเล็งอันเนี้ย เอาจริงมันใส่ไม่ได้นะถึงจะใส่ได้มันก็มีปัญหาในการเล็ง เดี๋ยวผมให้ดูปัญหา อ่า นี่เดี๋ยวผมให้ดูปัญหา นี่ครับ ใช่ใช่นี่แหละปัญหา จากปัญหาเกิดเลย ขนาดเวอร์ชันใหม่นะ เออเนาะแต่มันเป็น beta นะเออลืมบอกเวอร์ชันที่ผมใช้เนี่ยเป็น beta อือหือก็ยังมีปัญหาอ๋อปัญหากับอะไร ได้ยังคราวนี้ เออไม่เป็นไรช่างช่างช่าง นี่นะมันจะเล็งไม่ได้แบบนี้ เงียบชัวร์ปะ นี่ครับการแต่งปืนของผม ไม่ดูปืนโคตรจ้าบอ่ะ หืม ส่องเลยส่องเลย นี่มันอัปเดตไอ้ตรงนี้ด้วยเนี่ยมันจะยาวออกมาโคตรเจ๋งอะ เล็งปักโอ้ไม่โดนครับไม่โดน โอ้โหฝีมือต่ำเลย เอ พี เอส ตู ผมหาอะไรทำนี่ เฮ้ยท่านผู้ชมผมจะทำแบบนี้ได้ปะ เขาทำไง ฮึบ โอ้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย อือหือเอาเลย เรียบร้อยก็แต่ ไปแต่งปืนอะไร ประมาณนี้ครับ ไม่เท่เลย แค่มันห่อนะรอแต่งปืนเสร็จก่อน ต้องไปห้องถึงบ้านเลย ใช่ดีกว่า จะประมาณนี้นะครับ การตั้งปืนนะครับ อ๋อ reloading เฉย มาดูปืนแรกกันนะครับ ยิงกันนะครับ ยิงกันนะครับ เออ มาดูปืนต่อไปนะครับ มันน้อยจังวะ เสียมาเยอะเลย ร้อยนะครับ มาดู เอ็ม พี ไฟว์ กันนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เขาปรับ skin ให้มันเหลี่ยมแล้วเนี่ย อันนี้เพื่อความสมจริงและรีวิวนะครับ ทำแบบนี้ได้ครับ กดย่อนะครับ กดย่อนะครับ กดเล็งนะครับ กด reload กระสุน มันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนตรงนี้ ดูไว้ดีครับ จะเปลี่ยนเป็น full auto กับยิงทีละหนึ่งนัดนะครับ ยิงทีละหนึ่งนัดจะเป็นยังไง กดค้างแล้วมันยิงออกไปแค่หนึ่งนัดนะครับ โอ้โห โคตรเจ๋งอะ แล้วในเกมแบบแรงดีดมันจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน มายิงกันดีกว่า Let's go boy Go go เอาสองพ่อลูกนี้ ปอง ไปปืนต่อไปแล้วครับ อัปเดตมันสมจริง สมจริง โอ้โหโหเอาโห โหลดปืนใหม่เร้าใจกว่าเดิม ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห โอ้ my god ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณเอาเลเซอร์แดงมาใส่ไว้ แล้วคุณไม่ใส่กล้องเล็งนอกจาก iron sight เวลาคุณเล็งมันจะเป็นแบบนี้ ใช่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งความแม่นยำก็ แม่นกว่าเดิมอีก ไม่รู้ทำไม เวลาไม่เล็ง hip fire ครับ hip fire เป่า ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับโอ้ มีแค่นี้นะครับ อือหือ ของก็หมดแล้วนะครับ จ่ายแล้วขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ๊ายบาย